มีหอยหรือเปล่าเนี่ย มี มีหอยก็กินได้นะคะ แถวนี้น้ำสะอาดนะคะ อืม คุณน่ะพี่น้อง คุณน่ะ พี่น้องเอ้ย มางามแท้น้อ ยามใดก็งามยามนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็ได้ พู้นน่ะ มาหม้องเฮ็ดงานข้อยพี่น้อง หม้องเฮ็ดงานเก่าข้อยนะคะ พี่น้อง คลิปนี้บ่โดนนะจ้ะ ประมาณ เอาสักสองนาทีเนาะจ้ะเนาะ ฝน ฝนลงแล้วนะคะ เดี๋ยวข้อยก็สิกลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย สองนาที โอ้ พู้นน่ะหิมะมันตกนะคะ หิมะตกข้างบนนะคะ ดูสิ เขาเจ้าหนีจากไปแล้วค่ะ <laughs> ไปนะคะ โอ้ โอเค สองนาทีพอนะคะทุกคนนะคะ สองนาทีแล้วเราก็กลับนะคะ อ้า นะคะ นะคะ นาทีหนึ่ง อีกนาทีหนึ่ง โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ